มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับตัวเองและคนที่คุณรัก ด้วยเก้าอี้ปรับนอนรุ่น Berlin และ Inspire สวัสดีครับ จากร้านสมัยใหม่เฟอร์นิเจอร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเก้าอี้รีไคลเนอร์ปรับนอน สอง รุ่นนะครับสำหรับรุ่นแรกนะครับคือรุ่น Berlin ตัวนี้จะมีขนาดความกว้างใช้พื้นที่แค่ประมาณ แปดสิบเซนติเมตรนะครับสามารถวางได้นะครับ แล้วก็ตัวฟังก์ชันนี้สามารถปรับนอนเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาครับ มีการเสริมฟองน้ำให้ความรู้สึกนุ่มพิเศษนะครับรุ่นนี้ และเวลาพับเก็บอย่างง่ายครับปึ๊บ มีสีให้เลือกสีเทาเข้มและสีเทาอ่อนนะครับ ส่วนรุ่นที่ สอง รุ่น Inspire ตัวนี้จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีฟังก์ชันโยกและหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันความปลอดภัยคือถ้าเกิดปรับนอนจะไม่สามารถโยกได้นะครับ แต่ยังหมุนได้นะครับ และเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาสำหรับรุ่น Inspire จะมีให้เลือกสีเดียวนะครับ คือสีเทาอ่อนนะครับ ทั้ง สอง รุ่นจะมีตัววัสดุที่เหมือนกันนะครับ และมีหนังพิเศษก็คือหนัง Anti Scratch นะครับ หนังตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือกันรอยขีดข่วนได้นะครับ เหมาะสำหรับบ้านที่มีน้องหมาน้องแมวนะครับ ตัวนี้จะมีการจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับทั้ง สอง รุ่น ตัวรุ่น Berlin จะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น Inspire อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีบริการจัดส่งและติดตั้งฟรีทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจสามารถสอบถามภายใต้รายละเอียดข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ